สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ พบฟังสบายๆสไตล์สรนันท์โดยผมสรนันทน์ รอเอกวัฒน์อีกเช่นเคยครับ เรื่องราวของคุณมิตรชัยบัญชากับพี่กิ่งดาวดารณี กำลังสนุกทีเดียวครับ ตอนที่แล้วเนี่ยจบลงตรงที่พี่ออสขับรถไปถ่ายหนังของครูรังสี ไปจนถึงศรีราชาแล้ว จอดรถ ปุ๊บ นะฮะอารมณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกเพราะว่าขับรถเร็วมากแล้วตำรวจก็เรียก ขอดูใบขับขี่แถมให้ลงจากรถแล้วก็ไป ใช้วาทะกับตำรวจ ซึ่งเขาบอกว่าอย่าขับรถเร็วนะขับรถเร็วอีกคราวเนี่ยเขาจับแล้วนะ ก็พอไปถึงกองถ่ายเด็กกองถ่ายก็เห็นก็วิ่งมาบอก เพราะว่าครูรังสีบอกว่า ครูให้สวมเสื้อตัวเมื่อวานที่ค้างซีนอยู่ เนี่ยไอ้เรื่องที่นักแสดงใช้เสื้อผ้าของตัวเอง ซึ่งไม่ได้ใช้เสื้อผ้าของกองถ่ายเนี่ย มันก็จะมีอุบัติเหตุอย่างนี้บ่อยๆก็คือว่าเขาใส่เสร็จแล้วก็เอากลับไปไง บางทีเขาเอาไปซัก แล้วไม่ได้เอามา บางทีไปถอดลืมหรือบางที มันอะไรหลายอย่างอะคือมันไม่ใช่ของกองถ่ายอะ ผมถูกกองถ่าย นะเอาว่าส่วนใหญ่แล้วตอนนั้นเป็นกองกันตนาเพราะเล่นอยู่สองกองกองกันตนากับกองของ เอ่อ ดาราวิดีโอหรือหรือบางทีก็ไปกองดีด้า ก็จะบอกว่า พี่สอนันถอดเสื้อไว้เลยนะ ถามว่าเอาทำไมอ่ะมันต่อซีนพี่เดี๋ยวพี่ลืม แล้วพอดีถึงพรุ่งนี้เนี่ยเขาก็บอกพี่ไอ้ซีนนี้มันไม่ต้องแล้วมันมันจบแล้วมันมันต่อละมันมันไปที่อื่นแล้วเขายังไม่ถ่ายเขายกไปก่อน แล้วเชื่อไหมว่าเสื้อตัวนั้นเนี่ยหายผมหายทุกอย่างเลยในกองถ่ายเนี่ย ตั้งแต่เน็กไท กางเกง เสื้อเชิ้ตเนี่ยหลายตัวเสื้อยืด นะหมวกก็มี นะเสื้อสูทเลยจำได้ว่าเสื้อสูทมีอยู่ตัวแล้วล่าสุดในชีวิตนี้เลยคือพี่แจ๊สสยาม หนังเรื่องงูอะไรของพี่เขานี่แหละถ่ายที่สมุทรสงครามแล้วก็ไม่ได้สตงไม่ได้สตังค์ผมก็ไม่ได้ นะเอาเสื้อไว้ตัวหนึ่ง จำได้ว่าถ่ายที่วัดจันทารามมั้ง พอจะกลับเขาก็บอกให้สอนนันหมดละ มันมืดพอดีแล้วแต่ว่า พรุ่งนี้แหละมันจะมีผ่านหลังสอนนันอีกหน่อยหนึ่งผ่านหลังก็คือว่าเห็นหลังเห็นหลังผม แล้วก็ถ่ายฉากพระเอกขึ้นมาจากเรือ หรือถ่ายพระขึ้นมาจากเรือเนี่ยเฮ้ยถอดเสื้อไว้ทีเพราะสอนนันจะได้ไม่ต้องมา เพราะว่าหนังเนี่ยมันไม่ได้เป็นตอนไงมันเหมากันเป็นเรื่องนั่นแหละเขาก็ขอเสื้อยืดไว้ตัวนั้นน่ะ ก็พันกว่าบาทนะเสื้อยืดตัวน่ะเสื้อยืดของผมตัวหนึ่งก็พันกว่าบาทนะแล้วก็ไปเลยนั่นแหละก็ไม่ได้คืนมาเพราะว่าหนังเขาไม่ได้ถ่ายอีกแล้ว แล้วก็ค่าตัวก็ไม่เห็นได้ แต่ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะเพราะว่าคนเราชอบพอกันก็ไม่ได้ก็คือไม่ได้จบไปเสื้อก็ไปด้วยนี่แหละ นะฮะ ก็เป็นเป็นเรื่องราวของคนที่อยู่ในวงการบันเทิงถ้าถ้าคนนอกวงการก็มีความรู้สึกว่า อืมมันคืออะไรนะนะแต่ถ้าคนอยู่ในวงการก็จะรู้เลยว่าถ้าเอาเสื้อของนักแสดงเนี่ยมันมีปัญหาอย่างนี้เกิดขึ้น นี่ครูรังสีทำไง พอเด็กวิ่ง กลับไปบอก พี่ออสบอกตายแล้ววะ เสื้อตัวนั้นเนี่ยถอดไว้ที่บ้าน ไม่ได้เอาขึ้นรถมาด้วย ใจก็คิดตึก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 กลัวก็กลัวคือครูรังสีดุ คิดว่าจะทำยังไงดี ใจคิดปากก็คิดว่า จะอธิบายให้เด็กที่มันมาบอกเนี่ยไปตามนั้นก็กลัวว่า คงโดนดุแน่ ก็บอกเด็กว่า ไปหาวิ่งกลับไปบอกครูแล้วกันมึงเดี๋ยวพี่ไป เด็กก็วิ่งกลับไปถึงครูรังสีที่ยืนเปิดบททีละแผ่นทีละแผ่นอย่างตั้งใจอยู่ริมทะเล แล้วครูรังสีก็รู้โดยสัญชาตญาณว่า นางเอกของเขาลืมเสื้อไว้ที่บ้านแน่ๆเพราะว่า ออสก็เดินมาหาเขาที่กองถ่าย ในมือออสก็ไม่เห็นถืออะไรมา เสื้อก็คนละตัว สีหน้าเปลี่ยนไป หมายถึงสีหน้าของครูรังสี หลังจากที่เด็กไปบอกว่า พี่ออสก็ไม่ได้เอาเสื้อตัวนั้นมา พี่ออสสังเกตว่าปากครูรังสีเม้มสนิท และทันทีที่พี่ออสเดินใกล้จะถึง หมวกที่ครูรังสีใส่อยู่บนหัว ก็ถูกถอดออกจากหัวของครูรังสี แล้วร่อนวื้อลงไปในทะเล ไปลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่ไม่ไกลจากที่ที่ถ่ายกันมากนักแต่ว่าเฟี้ยงลงไปในทะเลแล้ว ส่วนมือซ้ายที่ถือบทอยู่สองสามใบนั้นครูก็ฟ้างปลิวกระจายว่อน ในกองถ่ายเลยคือโกรธอ่ะ ปรากฏว่าเด็กๆมันก็ตะครุบบทกันคนละแผ่นสองแผ่นอย่างจ้าละวันเพราะว่ากลัวบทมันจะกระเด็นลงน้ำทะเลไป ครูรังสีทำไง แกเดินไปสงบสติอารมณ์อยู่ที่มุมหนึ่งของกองถ่าย เป็นเช่นนั้นอยู่นาน นะฮะ พอวันนั้นมันผ่านไป พี่ออสก็ถามครูรังสีว่า แล้วไอ้ที่ออส ไม่ได้เอาเสื้อไปเนี่ยไอ้ซีนนั้นนะครูจะถ่ายเมื่อไหร่ ครูก็บอกว่ามันผ่านไปแล้วออส ฉันตัดทิ้งไปแล้วแล้วก็เอาตรงอื่นมาแทนแล้วไม่ต้องถ่ายแล้ว ผู้เขียน หมายถึงว่าย้อนกลับไปที่กองถ่ายหมายว่าพี่ออส นั่งเงียบๆเช่นกัน ใจไม่ได้โกรธเพราะว่าผิดเอง แต่นี่คือครั้งเดียวที่อารังสีโกรธมากที่สุด ทำให้พี่ออสบอกว่าจำไปจนวันตายเลยล่ะ ว่าจะไม่ทำอย่างนี้อีก จากนั้นมาไม่ว่าจะถ่ายเรื่องอะไร หนังของใครก็ตามที ของทุกอย่างที่ใช้ในกองถ่ายที่เอาเข้าไปในฉาก เสื้อผ้าทุกชิ้นที่สวมติดกลับบ้าน ไม่ต้องมีการซัก คือถอดเสร็จเรียบร้อยใส่ถุงเอาไปยัดไว้ในรถอย่างเก่า พี่ออสบอกว่าถ้าอารังสีไม่โกรธในครั้งนั้น ตัวเองก็อาจจะไม่จำและทำผิดซ้ำๆอีกก็เป็นได้ แล้วไม่ใช่ซ้ำเฉพาะในกองถ่ายของครูรังสี อาจจะไปผิดเรื่องอื่นอีกแล้วก็ อาจจะโดนกองอื่นเขาด่าเอาก็ได้ ว่าโอ๊ยดาราคนนี้ไม่ไหวเว้ยเลอะเทอะว่ะ เอาบางทีเสียเหมือนกันนะ ผมก็เคยได้ยินเขาว่าคนอื่นมานะว่า ชอบ เอาเสื้อผ้าของตัวเองใส่ในฉาก แล้วถึงเวลาฉาก ที่จะถ่ายต่อในวันต่อไปก็ไม่เอามา อันนี้อันนี้อย่างหนึ่งนะท่านท่านผู้ฟังอันนี้อย่างนึง อีกประเภทหนึ่ง ชอบเอาเสื้อผ้าในกองถ่ายไปใช้ แม่พอใส่ปั๊บเข้าไปมีความรู้สึกเฮ้ยเดี๋ยวเย็นนี้พี่ไปงานว่ะพี่ขอยืมเสื้อตัวนี้ไปนะ ไอ้กองถ่ายมันก็เห็นว่าเอาก็ขนกันเองพรุ่งนี้ก็มาถ่ายแล้วก็เอาไปด้วยแล้วกันไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่เขาก็เอามาก็ให้เขาใส่ไป ปรากฏว่าถึงพรุ่งนี้ มากองถ่ายจริงครับถ่ายต่อจริงแต่ไม่เอาเสื้อตัวนั้นมาแล้วก็บอกโหยตายเว้ยพี่สอดให้ถอดให้เมียพี่ซักถอดให้ผัวพี่ซักอ่ะ ชิบหายละอยู่บ้านแล้วทำยังไง นะไม่ไกลนักก็ต้องขับรถหรือว่าให้เด็กขับรถไปที่บ้านแล้วก็ไปเอาเสื้อตัวนั้นมาแทนที่งานมันจะเสร็จแป๊บๆมันจะกลายเป็นอีก สามสี่ ชั่วโมง มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะฮะ ส่วนพี่เชษเป็นไง ส่วนมิตรชัยบัญชานั้นมาแปลก ชีวิตระหว่างบ้านนางเลิ้งและซอยกลางดำเนินมาประมาณปีกว่า คงจำได้ว่าน้องชายผู้ดูแลสิ่งต่างๆให้นั้นจะต้องระวังว่า ถ้ามีโทรศัพท์เข้ามาบ้านซอยกลางแล้วน้องชายจะต้องรอ ที่ประตูหน้าบ้าน เมื่อเห็นรถหักพวงมาลัยจ่อหัวเข้าประตู ต้องรีบเปิดประตูทันที เพราะพี่เชษฐ์ไม่ต้องการให้ใครสังเกตเห็น คือพี่เชษฐ์เนี่ยเขาจะโทรบอก น้องเขาก่อนว่าพี่จะถึงบ้านแล้วนะเปิดประตูบ้านรอทีเขาไม่ต้องการเอารถไปจอด ที่ประตูบ้านแล้วก็ลงไปเปิดประตูหรือว่าบีบแกแปนแปนแปนให้คนรู้ว่าเฮ้ยเฮ้ยยังไงมิตรมาแล้วมิตรกลับมาแล้วมีใครนั่งมาด้วยหรือเปล่าเพราะสมัยนั้นนี่ไม่ได้อะบางทีพี่ออสก็นั่งไปด้วย พี่ออสเล่าต่อไปว่ารถที่พี่เชษฐ์ใช้ประจำตัวในขณะนั้นมีอยู่สองคัน คันที่หนึ่งคือรถจิ๊บทหาร มันไม่มีอะไรกั้นหรอกรถจิ๊บทหารมันมองเห็นสบายเดี๋ยวผมจะลงรูปไว้ดูนะครับ นะที่เคยขับให้พี่ออสนั่งไปศรีราชาคันนั้น แล้ว <coughs> อีกคันหนึ่งเนี่ยก็เป็นรถเฟียสสปอร์ตสีแดงรุ่นพระเจ้าเหา ก็คงไม่ต้องอธิบายนะรุ่นพระเจ้าเหา <laughs> คือเป็นรถเก่าอะนะ ฟังดูเหมือนมิตรชัยบัญชาเนี่ยตระหนี่เกินเหตุ แต่ความจริงไม่ใช่เลย พี่เชษฐ์เป็นคนที่มีนิสัยแปลก ของอะไรก็ตามที่หามาซื้อมาได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงแล้วพี่เชษฐ์ก็จะใช้อยู่อย่างนั้น ไม่ยอมทิ้ง นะฮะไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหรือข้าวของอะไรก็แล้วแต่พี่เชษฐ์จะไม่ทิ้งของ เออผมก็หัดหัดจากพี่เชษฐ์มาหลายอย่างเหมือนกัน นะฮะความจริงก็ไม่ได้รู้จักไม่รู้หรอกว่าเขาใช้อย่างนี้แต่ผมเองก็เป็นคนถูกสอนมาอย่างนี้เสื้อผ้าบางทีเราใส่อยู่บ้านก็ใส่เก่าๆขาดๆอะไรอย่างเงี้ยได้เพราะว่าใครก็จะมามองในบ้านเราจะมาแต่งรอเอาอะไรจริงไหม นะฮะ <laughs> ก็ก็ก็เป็นคนที่ไม่รู้สิบางทีก็รู้สึกว่าแต่งสบายๆอ่ะนะ ส่วนพี่เชษฐ์เนี่ยพี่ออสเล่าว่าพี่เชษฐ์เขาบอกว่ายิ่งเก่ายิ่งชอบเพราะมันไม่เหมือนใคร รถสองคันนี้ก็เช่นกันคันแรกคือจิ๊บ นะ ใช้ขับขณะเป็นทหาร คือจะต้องรักษาเอกลักษณ์ไว้ในความเป็นทหารอากาศ เพราะสีรถคือสีเทา ส่วนสปอร์ตสีแดงหลังคาแข็ง ใช้เงินจากการแสดงซื้อมาก็จะขับอยู่อย่างนั้น เสียครั้งใดก็ส่งเข้าอู่ซ่อม เงินค่าซ่อมมหาศาล พี่ออสบอกว่าไอ้เงินค่าซ่อมที่ซ่อมไปทั้งหมดนั้นน่ะซื้อรถใหม่ๆได้คันหนึ่งสบายเลย บอกก็ไม่เชื่อ จะซ่อมจะซ่อมจะใช้อยู่อย่างนั้นน่ะ นะฮะก็เป็นเป็นอย่างนี้หลายคนนะเป็นอย่างนี้หลายคนผมเองก็เป็นนะฮะ ก็แหมไม่ได้ซ่อมทีเป็นหมื่นเนี่ยซ่อมทีเป็นพันน่ะ นะ วันที่เกิดเรื่องนั้นหลังจากโทรศัพท์เข้าบ้านซอยกลางแจ้งว่าอีกสิบนาทีจะถึงบ้าน น้องชายรีบไปยืนเฝ้าอยู่ที่หน้าประตูนะ <coughs> ด้วยความที่ ทนไม่ไหว เพราะว่าเอ๊ะบอกว่าสิบนาทีไม่สิบนาทีไอ้เจ้าน้องชายเกิดปวดท้องจะเข้าส้วมและคิดว่าถ้ารีบเข้าห้องน้ำก็คงจะไม่ถึงห้านาที ก็จะออกมายืนคอยเปิดประตูคงทันนะ ส่วนพี่ออสนั่นนั่งดูโทรทัศน์รอรับอยู่ที่ห้องรับแขกข้างล่าง แต่ไม่ถึงสิบนาที เสียงเครื่องรถสปอร์ตก็จ่ออยู่หน้าประตูบ้านแล้ว ผู้เขียนจึงรีบลุกขึ้นไปเปิดประตูให้ แต่ช้ากว่าน้องชายที่วิ่งไปถึงประตู นะเท่ากับให้รถจอดรอราวสองถึงสามนาทีเท่านั้น ประตูใหญ่เคลื่อนยังไม่ทันสุด รถเลี้ยวปราดเฉียวก้นคนเปิดไปนิดเดียว พุ่งหัวรถ เข้าโรงรถ เสียงเบรกดังเอียด ไม่รู้ชนอะไรหรือเปล่าเพราะพี่ออสเขียนว่าสนั่น ผู้เขียนรีบเดินออกมาจากห้องรับแขกเพื่อจะไปเปิดประตูมุ้งลวดให้ แต่ยังไม่ทันถึงประตู เห็นขาขวาพรวดเข้ามาในบ้าน มุ้งลวดขาดเป็นรูเบ้อเริ่ม บานมุ้งลวดเปิดโดยแรง ผู้เขียนยืนตะลึง เพราะไม่คิดว่าพี่เชษจะโกรธได้ถึงขนาดนั้น มือขวาหิ้วกระเป๋าสีดำคู่ชีพใบหน้าคล้ายพญายักษ์ที่กำลังโกรธ ขนาดมองแวบเดียวยังกลัว พี่เชษไม่มองหน้าหรือพูดจาทักทายเดินตรงขึ้นชั้นบนทั้งๆที่สวมรองเท้า และในขณะที่ผู้เขียนหันไปมองเขาก้าวขึ้นบันไดไปทีละขั้นทีละขั้นนั้นผู้เขียนตาไม่ฝาดแน่ ตะเข็บกางเกงตั้งแต่เป้ามาถึงก้นข้างหลังขาดเป็นทางยาวเมื่อก้าวขึ้นบันไดขั้นหนึ่ง ตะเข็บจะอ้าออกมองเห็นกางเกงในแดงวาบวาบเป็นระยะระยะ ผู้เขียนส่งเสียงหัวเราะโดยไม่ทันปิดปากด้วยซ้ำ มือชี้ไปที่ก้นพี่เชษที่ขาเขาที่ก้าวขึ้นบันได พี่เชษหยุดชะงัก และหันหน้า ตวัดสายตามาอย่างเอาเรื่องแต่เมื่อผู้เขียนร้องบอกด้วยน้ำเสียงเป็นหัวเราะว่าตูดขาด พี่เชษเอามือคลำก้นแล้วหัวเราะออกมา อาจเป็นเพราะมองเห็นท่าทางของผู้เขียนก็เป็นได้ ท่านผู้ฟังที่ฟังอยู่พอนึกออกอย่างครับว่าพี่เชษฐ์เขา รีบกลับบ้านแล้วรีบเข้าบ้านทำไม เพราะกางเกงกางเกงตูดขาดนี่เองนะฮะเออกางเกงตูดขาดก็ทำเป็นโมโห เขาเป็นคนโมโหอย่างนี้จริงๆนะคุณมิตรชัยบัญชาอ้าว เขาบอกคุณมิตรชัยบัญชาเนี่ยเขาไม่ชอบเล่นหวยแต่เชื่อไหมว่าคนที่รักใคร่นับถือมิตรชัยบัญชาเนี่ย เขามักจะถูกหวยในเรื่องของการขอมิตรชัยบัญชาไม่รู้เขาไปขอกันอีท่าไหนนะครับท่านจะขอเขาบ้างก็ได้เหมือนกันเพราะว่าเขาเป็นคนใจดีเขาให้โชคให้ลาภคนอยู่ตลอดเวลาอ้าววันนี้เวลาในรายการฟังสบายๆสไตล์สรนันท์เรื่องราวของมิตรชัยบัญชาและกิ่งดาวราณีก็จบลงไปอีกตอนติดตามรับฟังได้ใหม่ในตอนต่อไปวันนี้สวัสดีครับ